ถ้วนทุกอย่างตามคอนเซ็ปต์นะครับ แต่ในแต่ละ route เนี่ยพวกเราก็จะได้บรรจุหรือว่าใส่ trick เล็กๆ ในการเดินทางในแต่ละทริปทั้ง สี่ ทริปเนี่ยเพื่อโชว์ ยู เอส พี ของเราคือ Unique Selling Point ของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประหยัดน้ำมัน ประสิทธิภาพการขับขี่ การบรรจุสัมภาระและรวมถึงการโดยสารผู้โดยสารได้ถึงห้าที่นั่งได้อย่างสะดวกสบาย ผมเชื่อว่าลูกค้าหรือแม้กระทั่งบุคคลภายนอกเนี่ยที่ไม่เคยได้สัมผัส Suzuki Celerio เนี่ยก็แน่นอนเลยคำถามแรกเลยคือหนึ่งขับไกลได้หรือเปล่า คำถามที่สองก็คือว่าบรรจุสัมภาระได้หรอคันเล็กนิดเดียว ผู้โดยสารนั่งได้จริงหรือเปล่าห้าที่นั่ง คือคำถามพวกนี้มันมาเต็มไปหมดแต่ละ
สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand dot tv ทุกท่านครับผมนิธิทวมประถมครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับผมมีภารกิจในการลองขับเจ้ารถคันนี้ครับ Suzuki Celerio เป็นรถรุ่นที่เล็กที่สุดของ Suzuki Motor ประเทศไทยที่จำหน่ายในวันนี้ Suzuki Celerio นะครับประสบความสำเร็จอย่างมากนะเมื่อปีที่ผ่านมานะครับด้วยยอดขายที่บอกว่าเป็นก่อเป็นกำสำหรับ Suzuki เลยก็ว่าได้ด้วยราคาค่าตัวที่ สามแสน ปลายปลายจนถึง สี่แสน ต้นๆแลกกับรถที่มีขนาด body แบบ ห้า ประตูขนาดเล็กแบบนี้นะเครื่องยนต์เขาเล็กกระทัดรัดแต่สามารถใช้งานได้จริงเราเคยทำคลิปรีวิวกันไปแล้วนะครับว่าเจ้า Celerio คันนี้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรนะครับหกสิบแปด แรงม้านะ แรงบิด เก้าสิบแปด นิวตันเมตรใช้งานได้เป็นอย่างไรเราเคยทำแล้วแต่วันนี้เราจะมาพิสูจน์เขากันอีกครั้งหนึ่ง เพราะวันนี้นะครับทาง Suzuki Motor ประเทศไทยเองนะก็มีความคาดหวังว่า Celerio เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์การใช้งานในหลากหลายรูปแบบได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าเป็นแค่รถในเมืองเท่านั้นแต่ บรรทุกคนได้เดินทางไกลๆก็ได้วันนี้นะครับเราจะเดินทางด้วยเจ้า Celerio นี่นะไปถึงปราณบุรี ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมบัญญันทรีที่ถนนสาทรนะครับเราจะไปปราณบุรีบรรทุกสามท่านดูซิว่าการเดินทางจะเป็นอย่างไรสมรรถนะเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซีเขารองรับการใช้งานได้หรือไม่เดี๋ยวจะดูกันนะครับว่าขับจริงๆเป็นอย่างไรไปกันจริงๆความเร็วที่ใช้เป็นความเร็วจริงๆนะครับไปดูซิอัตราการสิ้นเปลืองเป็นอย่างไรการบรรทุกสัมภาระเขาเป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นครับก่อนที่เราจะลืมกันเรามาดูรอบคันเจ้ารถคันนี้ดูซิในวันนี้นะครับรุ่นที่เราขับเป็นรุ่น จี แอล รุ่นท็อปที่สุดราคาอยู่ที่ สี่จุดสามเจ็ด แสนบาท และที่อยู่ด้านข้างนะครับก็คือ คอนเซปต์ของเขานะ Celerio หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับนี่คือคอนเซปต์ในการจัดงานครั้งนี้หนึ่งเก้าเก้าเก้าคืออะไร ก็คือในเรื่องของแคมเปญราคาที่ผ่อน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน Suzuki เขามีแคมเปญนี้ออกมาเพื่อที่จะกระตุ้นยอดขายเพื่อที่จะตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าของ Celerio ที่ไม่ได้อยากจะควักเงินมากมายนักต่อเดือน แต่อยากได้รถที่ดีๆ คันหนึ่งที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ เขาบอกว่าให้มาลองคันนี้ครับ และเดี๋ยวเราจะไปลองกัน แต่ก่อนที่เราจะไปลองกัน เรามาดูรอบคันเจ้ารถคันนี้กันก่อน รูปร่างหน้าตาไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ Celerio ก็ยังเป็น Celerio เหมือนเดิม รูปร่างหน้าตา ไปวัดไปวาได้ แต่ถามว่าโฉบเฉี่ยวหรือเปล่า สวยบ้างหรือเปล่า ไม่ใช่ เขาไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องนั้น แต่เขาตอบโจทย์ในเรื่องของความเป็นรถใช้งาน ไฟหน้าไม่มี แอล อี ดี ให้คุณคาดหวังอยู่แล้ว ไฟหน้าธรรมดามากๆนะครับ เป็นไฟหลอดธรรมดามากๆ ใช้งานได้เท่านั้น ไม่มี daytime running ไม่ต้องคาดหวังนะครับ กระจังด้านหน้าตามสไตล์ Suzuki นะ ที่เขาบอกว่านี่เป็นเหมือน blade นะ เป็นเหมือนใบมีดก็ว่ากันไป ไม่ต้องหา Adaptive Cruise Control ไม่ต้องหา Cruise Control ไม่มีให้คุณมีแค่ฟังก์ชันพื้นฐาน เซ็นเซอร์หน้ายังไม่มีเลย แต่ถามว่ารถในกลุ่มนี้ ความต้องการการใช้งานพอเพียงเท่านั้น ไม่มีไฟตัดหมอกนะ แต่มีช่องไฟตัดหมอกไว้ให้ คุณสามารถที่จะไปเติมได้ คุณสามารถที่จะไปแต่งเพิ่มเติมได้ นี่ครับ นี่คือไซส์ของเขาพอดีพอดีนะ เครื่องยนต์พันเดียว ไม่ต้องเอาอะไรมาก ล้อและยางเป็นแบบเขาเรียกว่าแบบประหยัดดีกว่านะ เป็นแบบเนี่ย เป็นแบบประหยัด Ecopia นะครับของ Bridgestone เน้นนุ่มเน้นเงียบนะครับ สมรรถนะพอใช้ได้ ล้อก็เป็นแม็กธรรมดาลายพื้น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  plain plain นะ หนึ่งหกห้า หกห้า อาร์ สิบสี่ นะครับ basic มาก ๆ ไฟเลี้ยวนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ นี่ยังเป็นเสาอากาศอยู่เลยนะครับยังเป็นเสาอากาศแบบนี้ไม่มี keyless แต่เป็นรีโมทให้นะครับ ด้านท้ายไฟนะ ไฟด้านท้ายก็ยังเป็นไฟหลอด ไม่ต้องหา แอล อี ดี ไม่มีให้คุณแน่ๆนะครับ Celerio ชัดเจนนะครับ Suzuki Dash เขานี่มีกันชนแบบนี้มาให้ ไม่มีเซ็นเซอร์นะกะระยะเอาเองนะครับ รถในกลุ่มนี้ความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆ มือจับนะมีนี่มาให้ ไม่มีไล่ฝ้าหลังตรงนี้ก็จุดนี้ก็ระวังหน่อย ใครที่ขับในช่วงหน้าฝนนะครับ ก็ต้องระวังหน่อยไม่มีไล่ฝ้าหลังมาให้เฮ้ยแต่เบามือนะเบามือนะครับ นี่คือที่เก็บสัมภาระด้านท้าย ที่วันนี้นะครับทาง Suzuki ต้องการที่จะสื่อให้เราเห็นว่าฉันมีที่เก็บสัมภาระที่ใหญ่โตใช้ได้นะ พับเบาะก็พับได้ หกสิบ สี่สิบ นะ เบาะหลังพับแบบ หกสิบ สี่สิบ นี่ใส่เป็ดใส่ไก่มาให้ผมด้วยเนี่ยเดินทางวันนี้เนี่ยนะครับ แต่สิ่งที่เขาอยากนำเสนอคือไซส์ของสิ่งของที่ใส่นะครับ นี่คือไซส์ที่มันใส่ได้ การเดินทางแปลว่าคุณสามารถที่จะเดินทางพร้อมสัมภาระได้เหมือนกันนะไอ้รถเล็กๆคันนี้เห็นรถเล็กๆแบบนี้เนี่ยใช้ได้ แต่วัสดุอุปกรณ์ภายในเนี่ยไม่ได้หรูหรานะ อย่าคาดหวังตรงนั้น เอาแค่ว่าใช้งานได้นะครับ เพราะพวกนี้ก็สมราคาแหละ นี่มีบังสายตามาให้ มีเป็ดไก่นี่มาให้อ่ะเดี๋ยวไปดูเบาะหลังหน่อยครับท่านผู้ชมครับแต่มันมันก็โอเคนะท่านผู้ชมเนี่ยผมยังชอบเลยนะจริงๆ Celerio เนี่ยอ่ะเรามาดู นี่คือภายในนะท่านผู้ชม นี่นะครับเบาะโดยสารตอนหลังนี่ก็เป็ดเยอะเหลือเกินนะครับทีมงานเขาก็ไม่รู้ลักเป็ดอะไรเยอะขนาดนั้นเบาะพับได้หกสิบ สี่สิบนะครับ แต่นี่คือ เขาพับตัวนี้ยาวมานะครับอ่ะให้พับให้เห็นเดี๋ยวเราลองไปนั่ง จึง สบายครับท่านผู้ชมเบาะนั่งได้เลย นะมันเป็นโฟมอ่ะ มันเป็นโฟมอัดนะครับศีรษะเสียดายไม่มีที่วางศีรษะให้เราไม่มีที่พักศีรษะนะก็จะหงายๆหน่อยข้อจำกัดเขาก็พอสมควร วัสดุอุปกรณ์นะก็เป็นแบบ hard นะครับไม่ได้หรูหรา เบาะนั่งเป็นทรงสปอร์ตแบบชิ้นเดียวนะครับในส่วนของผู้โดยสารตอนหน้า มีที่วางแก้วให้นะครับ ไม่ต้องคาดหวังว่าคุณจะได้ ยู เอส บี ไม่ต้องคาดหวังว่าคุณจะได้แอร์หลัง ไม่มีให้คุณแน่นอนนะครับมีมือจับมาให้ ไฟเก๋งตรงกลางไม่มีนะครับจะเป็นไฟเก๋งตรงด้านหน้าเท่านั้นนะ คือถ้าใช้รถกลุ่มนี้ เราต้องเตรียมตัวให้ดีนะถ้ามีผู้โดยสารตอนหลัง พวก power bank power bank ก็พกมานะครับเพราะไม่มีให้เลยนะแต่ไปดูด้านหน้าดีกว่าพอไปวัดไปวากับเขาได้หรือเปล่าครับและนี่คือตำแหน่งผู้ขับนะครับในเจ้า Celerio นะรุ่นท็อปนะครับ สี่แสนสองหมื่น แล้วนะหนักเหมือนกันนะราคาก็ทุกอย่างเป็นแบบ เขาเรียกว่าพอใช้งานได้ไม่เน้นหรูหรานะตัดคำว่าหรูหราในรถคันนี้ออกไปเลย คิดอย่างเดียวว่าเป็นรถใช้งานนะครับเป็นรถ function car ไม่ใช่ fashion car หรือว่ารถที่จะไปอวดใคร รถที่เราเอาไปใช้งานได้จริงๆนะครับพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ ยูรีเทนนะครับไม่ได้เป็นหุ้มหนังนะไม่ต้องคาดหวังนะครับวิทยุนะครับเป็นดินเดียวปกติไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay ของคุณได้แน่นอนเพราะมันไม่มีจอมาให้เห็นไหมแต่เขาใช้ ยู เอส บี ได้ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะครับมี เอ ยู เอ็กซ์ ให้ก็เชื่อมต่อเครื่องเสียงคุณแต่ก็เป็นเฉพาะเสียงนะภาพเพิ่มไม่เกี่ยว บอกแล้วครับเน้นฟังก์ชัน แอร์นะครับเป็นมือหมุนนะเป็นอนาล็อกอยู่แล้วนะครับแอร์อย่างนี้เป็นอนาล็อกอยู่แล้ว แน่นอนแอร์แบ็กมีมาให้แน่นอนตามมาตรฐานของรถในปัจจุบันนี้นั่งสบายไหมเบาะนั่งสบายนะถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบโฟมอัดอย่างนี้นะแต่ความกว้างขวางมันใช้ได้ครับท่านผู้ชมถือว่านั่งได้เลยผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะดูโห headroom โคตรเหลือท่านผู้ชม นี่ มีกระจกมาให้แต่ไม่มีไฟนะไม่ต้องคาดหวัง นี่ครับ <laughs> ไม่ โอ้โหอันนี้ใจร้ายอันเนี้ย คือมันไม่มีพับหลบแสงเลยอะใช้มือแบบนี้เลยอะนี่แม่งอันเนี้ยน่าเกลียดไป อันนี้น่าเกลียดไปมันควรจะมีหลบแสงให้ด้วยมันจะมีแก๊กๆให้ด้วยนะครับอันนี้หลบแสงเราต้องใช้หลบเอาเองอันนี้น่าเกลียดไป นะอย่างนี้โอเคมากๆมีไฟนะครับอย่างที่บอกไฟเก๋งมีมาให้ดวงเดียวเท่านั้นคือบริเวณนี้ นี่คือฟังก์ชันทั้งหมดของเขาแล้วนะอ่ะมี ช่อง power outlet ให้หนึ่งช่องนะครับใครจะใช้โทรศัพท์แปลงเปลืองอะไรก็ใช้ช่องนี้นะไม่มีช่อง ยู เอส บี ให้คุณแล้วนะมี power outlet ให้อย่างเดียวนะ ยู เอส บี ใช้เชื่อมเครื่องเสียงนี้เท่านั้นนะครับมีที่วาง แก้วน้ำสองแก้วเบรกมือนะครับมีที่วางแก้วน้ำเรนี่อีกหนึ่งแก้วหนึ่งที่นะไม่มีที่พักแขนนะ ไม่มีกล่องตรงกลางอันนี้ซื้อเสริมได้นะครับผมเห็นมีอ c เซสซอรี่เขาอยู่นะตัวเนี้ย พวงมาลัย นะครับพวงมาลัยแค่สองทิศทางเกียร์เป็นเกียร์ออโต้สี่ speed นะครับ หน้าปัดเป็น อนาล็อกธรรมดาทั่วไปนะครับ เดี๋ยวนี้รู้กันนะว่าเจ้าเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี คันนี้นะนั่งสามคนไปปราณบุรีด้วยความเร็วที่ปกติใช้งานนะครับก็หนึ่งร้อยยี่สิบแหละคราวที่แล้วเนี่ยที่ผมวิ่งด้วยความเร็วที่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบในรถคันนี้เนี่ยแล้วแอร์เขาไม่เย็นมันยังเหมือนเดิมหรือเปล่ามันยังเป็นข้อจำกัดของเขาหรือเปล่านะครับแต่วันนี้ แน่ๆสามท่าน ไกลถึงปราณบุรีดูซิอัตราการกินน้ำมันเป็นอย่างไรช่วงล่างเป็นอย่างไรรับกับการใช้งานในรูปแบบครอบครัวเดินทางได้หรือเปล่าเดี๋ยวทราบกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็มานั่งในผู้โดยสารตอนหลังนะในเจ้า Celerio นะครับท่านผู้ชมครับก็ดูครับความกว้างขวางผมมากอะนี่มีเพื่อนมาอยู่ในรถผมด้วยครับเจ้าประวานตัวนี้ครับทีมงานก็จัดไว้ให้เราว่าดูซิว่าภายในเขากว้างขวางแค่ไหนก็ นั่งได้นะท่านผู้ชมครับนั่งได้ครับเพราะวันนี้ผมได้รับเกียรติจากพี่แนทพี่โจ๊กนะครับนี่ นี่ครับนี่ครับ วันนี้ให้หลวงพ่อท่านขับนะครับวันนี้บาป ปลอดภัยแน่นอนมีพระมากับเราเรารอดแล้วนะครับ นี่ครับวันนี้ผมก็จะนั่งเป็นผู้โดยสารก่อนนะครับจะดูในเรื่องของ ฟังก์ชันการใช้งานด้านหลังอย่างที่เรียนให้ทราบนะไม่มี ฟังก์ชันไม่มีให้นะความสะดวกสบายนะครับก็คือนั่งไปนะครับ เน้นนั่ง เกาะเกาะไว้นะครับแต่เสียดายมันไม่มีพนักพิงศีรษะนะใครนั่งก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยเตรียมตัวกันให้ดีหน่อยแต่ความกว้างขวางใช้ได้นะ นี่ผมมากัน <laughs> เจ้าลูกโป่งตัวนี้น่ารักมากนะครับไปกับผมทั้งทางแน่นอน นะครับนั่งสี่คนสบายๆกับทริปนี้แน่นอนครับ แอร์เย็นไหมแอร์เย็นนะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังแอร์ใช้ได้ แต่ที่ไม่ดีสำหรับผู้โดยสารตอนหลังคือคนขับนะครับไม่ดีแล้วเริ่มเหวี่ยงผมละเนี่ยเนี่ยไอ้บ้านนี้มันเริ่มเหวี่ยงผมแล้วเนี่ย นะครับแต่ช่วงล่างเขาก็แน่นหนึบดีนะครับในความเป็น Celerio เนี่ย ไว้ใจได้แต่เดี๋ยวจะไปดูนะครับว่าพอ พี่โจเขาขับในความเร็วสูงๆเกินหนึ่งร้อยยี่สิบในเส้นทางที่เราจะไปที่ปราณบุรีแล้วเนี่ยแอร์ด้านหลังจะเย็นหรือเปล่าเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยเราลองขับกันนะครับเลยหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วแอร์มันไม่ค่อยเย็นแต่ตอนนี้ยังเย็นอยู่นะนี่ใช้งานในเมืองช่วงล่างก็จะออกติดแข็งๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม ไม่นุ่มนวลนะครับไม่ได้ออกมาใน feel ของรถที่นุ่มนวล แต่เป็น feel ของรถที่ใช้งานจริงเนี่ยกระเด้งกระดุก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 อยู่อย่างเงี้ยนะครับ แต่ใช้ได้ไหมก็พอได้นะราคาสี่แสน นะครับก็เนี่ยพี่โจ๊กเขาเร่งเครื่องละ อันนี้ขึ้นสะพานนะครับสะพานแขวนแอร์มันก็จะวูบวูบไปหน่อยนึงเพราะว่ากำลังเครื่องยนต์กับกำลังแอร์ต้องถูกแบ่งแยกกันนะครับแต่พอรอบเครื่องต่ำลงมานะครับแอร์ก็เย็นเหมือนเดิม ก็ถ้าใครขับเจ้ารถคันนี้นะก็เร่งเครื่องเป็นจังหวะจังหวะพอนะครับถ้าลากรอบจัดๆยาวๆเนี่ย คุณทรมานกับความร้อนในรถแน่ๆแต่ถ้าแซงเป็นจังหวะฟุบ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 ไปนะครับ สบายๆใช้ได้นะครับ ช่วงล่างด้านหลังก็อย่างที่บอกครับตุ๊กตักตุ๊กตักนิดหน่อยนะ แต่โอเคนะมันกว้างผมชอบความกว้างของเขา นะครับได้เลยครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันครับเดี๋ยวรู้ทริปนี้มีอะไรกันบ้างครับแต่ตอนนี้อยู่กับ ว้าวนี่ <laughs> ชอบจริงๆเลย ความฝันวัยเด็กอยู่กับไอ้ลูกโป่งตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันครับ ครับเราก็มาลองขับกันบ้างนะครับหลังที่เมื่อสักครู่นะ ได้นั่งมาก็เป็นร้อยกิโลนะครับก็ร้อยกว่ากิโลนะครับนั่งเป็นผู้โดยสารตอนหลังมาก็ต้องบอกว่าความกว้างขวางก็ใช้ได้แต่สิ่งอำนวยความสะดวกน่าเสียดายที่มันน้อยไปนะครับในเรื่องของ ยู เอส บี นะครับอย่างช่อง ยู เอส บี ก็ไม่มี นะครับตัวนี้ผมว่าน่าเสียดายมันควรจะมีนะถ้ามันมีมันก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์การใช้งานของผู้โดยสารตอนหลัง ด้วยราคาค่าตัวที่ สี่แสนสามหมื่น เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเขาค่อนข้างจะจำกัดจำเขี่ยกับออปชันไปหน่อยคือผมอยากได้ออปชันที่มันเยอะกว่านี้เพราะว่าในเรื่องอื่นเนี่ย มันดีอยู่แล้วนะเครื่องยนต์ พันซีซี นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรถามว่าใช้งานได้ไหมโหใช้งานได้เหลือเฟือจริงๆไม่มีปัญหาที่ให้เราเดาหรือว่าให้เราสงสัยอะไรนะครับ เดี๋ยวได้ดูอัตราเร่งนะเดี๋ยวเราดูอัตราเร่งนะครับศูนย์ถึงร้อยนะ เครื่องพันนะเครื่องพันซีซีห้าสี่สามสองหนึ่งไป ยี่สิบสามสิบสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยนะครับ มันก็พอได้นะ มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับ และช่วงล่างดีมากเนี่ย ผมว่ามันเป็นรถที่มีช่วงล่างและพวงมาลัยที่ดีมากๆเนี่ยดีจริงๆนะครับ คือเมื่อสักครู่นะเราขับกันมาที่ความเร็วอย่างที่ผมบอกครับว่าเราลองกันจริงๆ ความเร็วอยู่ในระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในรถขนาดนี้ ในรถขนาดเล็กขนาดนี้เนี่ยสบายๆมากนั่งสามคนด้วยนะ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ผมลองขับที่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยาวๆนะ อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร โอ้ประหยัดใช้ได้เลยนะ ไม่ขี้เหร่นะครับ แอร์เย็นด้วย แต่นะครับ ลักษณะของรถกลุ่มนี้นะ เอาว่าลักษณะของเจ้า Celerio เลย ถ้าคุณเหยียบคันเร่งหนัก แบบกระทืบเบรก กระทืบคันเร่งอย่างนี้เลย รอบคันเร่งคุณเกิน สี่พัน ห้าพัน รอบเมื่อไหร่เนี่ย แอร์คุณจะไม่เย็นทันที ไม่ว่าคุณจะอยู่ในความเร็วเท่าไหร่นะครับ ถ้ารอบเครื่องยนต์ทำงานหนักอย่างเงี้ยเลขแซงนะครับ เนี่ยเลขแซงพอรอบเครื่องยนต์ผมไป ห้าพัน รอบ แอร์อุ่นเลยนะครับ เนี่ยแอร์อุ่นเลย คุณจะลากไปแค่ไหนก็เรื่องของคุณ แต่คุณแอร์ไม่เย็น ตรงนี้ต้องเข้าใจด้วยว่าลักษณะของเขาเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเนี่ยคุณผ่อนคันเร่งลงมา รอบเครื่องยนต์ตกมาอยู่ที่ สามพัน รอบ สองพัน รอบต่อนาทีเนี่ย แอร์คุณกลับมาเย็นฉ่ำเหมือนเดิมนะครับ และถ้าคุณขับที่ความเร็วเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และเร่งขึ้นไป ถ้า หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมื่อสักครู่นะครับที่ขับมาความเร็วผมทำอยู่ที่ร้อยประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วขับไปเรื่อยๆเนี่ยนะ ถ้าเป็นจังหวะคุณเร่ง แอร์ไม่เย็น แต่ถ้ารอบคุณนิ่ง ความเร็วคุณนิ่ง คุณต้องผ่อนเท้ามานิดนึงนะครับ ผ่อนคันเร่งมานิดนึงให้รอบเครื่องยนต์คุณตก แอร์คุณเย็นเหมือนเดิม นั่นแปลว่าถ้าคุณวิ่งด้วยความเร็วสูง แอร์คุณยังเย็นนะ แต่คุณต้องเลี้ยงคันเร่งดีๆ อย่าให้รอบเขาจัด ให้รอบเขาต่ำมาอยู่ในระดับ สามพัน รอบ สามพันห้าร้อย รอบ แอร์คุณยังเย็นได้อยู่ แต่ทีนี้โล่งๆนะครับ เร่งแป๊บเดียวเนี่ย สี่พัน แอร์ไม่เย็นแล้วเนี่ย ห้าพัน รอบเครื่องยนต์ ห้าพัน รอบไม่เย็นละ พอยกคันเร่ง รอบเครื่องยนต์ตกมาที่ สองพัน รอบ แอร์กลับมาฉ่ำอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือข้อจำกัดของเขา นี่คือรูปแบบการใช้งานของเครื่องยนต์ตัวเล็กขนาดนี้ แรงม้าแค่ หกสิบแปด แรงม้า แรงบิดไม่ถึง หนึ่งร้อย นิวตันเมตรต่อนั้น แรงบิดไม่ถึง หนึ่งร้อย นิวตันเมตรเลยอ่ะ ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ และเราขับมาไม่ได้ในความเร็วต่ำนะ ในความเร็วสูงนั่ง สาม คนด้วย ตอนนี้ตัวเลขเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร แต่มีการ kick down มีการขับแบบโหดๆอยู่ตลอดเวลา ซึ่งไม่ใช่ตัวเลขการใช้งานจริง ในรูปแบบการขับขี่จริง ถ้าเป็นรูปแบบการขับขี่จริง ประหยัดกว่านี้เยอะครับท่านผู้ชม เนี่ย แล้วช่วงล่างมันดีนะ เดี๋ยวจะลองดูนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ออก เนี่ย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ช่วงล่างโคตรดีอ่ะ พวงมาลัยโคตรดี ขับมา หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ พวงมาลัยไม่มีสั่นไม่มีดิ้นเลยอ่ะ เป็นรถเล็กที่ช่วงล่างดีที่สุดแล้วนะครับ ในรถขนาดนี้ไม่มี ไม่มีรถรุ่นไหน เนี่ยดูวงเล็บดูวงเลี้ยว สี่จุดสอง เมตร วงเลี้ยวเขา สี่จุดสอง เมตรเนี่ย สามเลนกลับรถได้แล้วอ่ะนะครับ สบายมากช่วงล่างเขาดีมากผมว่ารถใน segment เนี้ยในคลาสเนี้ยจริงๆไม่มีคู่แข่งหรอกไปเทียบก็ต้องไปเทียบอีโคคาร์ตัวที่เรียกว่าตัวเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Attrage หรือว่า Mirage ก็ต้องเป็นตัวล่างสุดตัวเริ่มต้น March ก็ต้องไปเทียบกับตัวเกียร์ manual เลยล่ะอาจจะว่ากันไป สี่แสนเนี่ย ช่วงล่างเขาดีที่สุดแล้วไม่มีรถในคลาสนี้ที่ช่วงล่างดีกว่า Celerio แล้วไม่มี นะครับแล้วอรรถประโยชน์เขาใช้ได้ท่านผู้ชมเขาดีมากๆนะครับเนี่ยคือนั่งได้สี่คนห้าคนนั่งได้นะแต่คุณก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่ารถในกลุ่มนี้เนี่ยเขาเอาไว้ใช้งานในลักษณะที่เรียกว่าใช้งานทั่วไปจริงๆไม่ได้เน้นความหรูหราไม่ได้เน้นความไฮโซอะไรมากมายนะครับดูเนี่ยฟังก์ชันตรงนี้ไม่มีอะไรให้มานะวิทยุก็พอฟังได้แอร์ก็อย่างเงี้ย แต่เนี่ยถ้าคุณวิ่งอยู่ในความเร็วแปดสิบเนี่ยแอร์โคตรเย็นเลยบอกเลยแอร์ฉ่ำมาก นะครับและนี่ไม่ได้ติดฟิล์มกรองแสงมาแบบดีๆมากมายด้วยนะเป็นฟิล์มกรองแสงแบบ basic มากนะครับถ้าได้ฟิล์มกรองแสงดีกว่านี้ แอร์เย็นกว่านี้อีกนะครับนี่เป็นแค่กรองแสงธรรมดาไม่ได้กรองความร้อนอะไรแบบเทพๆวิทยุไปเปลี่ยนฟอนต์หน่อยนะ เป็นแบบ Android ดีๆหน่อยนะโอ้โห เป็นจอ Android เป็นจอที่เล่นหนังฟังเพลงได้ผมว่าจบแล้วตัวเนี้ย พอฟังก์ชันในรูปแบบฟังก์ชันเป็นรถที่ มีรูปแบบฟังก์ชันการใช้งานที่ดีมากๆผมชอบนะผมชอบถามว่าชอบไหมชอบมันลงตัวมากๆกับราคานี้นะ แล้ววันนี้เขาก็ยังมีแคมเปญด้วยนะครับก็อย่างที่บอกว่าใน กิจกรรมของวันนี้คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับก็คือผ่อน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทในแคมเปญวันนี้นะครับ ถามว่าโอเคหรือเปล่าได้อยู่แล้วสบายๆนะครับไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมายคือก็เอาไว้ใช้งานครับเนี่ย แอร์เย็นนะ ฝนตกไม่เปียกดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์ ไปไหนมาไหนต่างจังหวัดได้สบายๆเนี่ยเราขับมาจากกรุงเทพมาถึงปราณบุรี ชิวๆมากขับได้เลยอ่ะอย่าไปเค้นอะไรเขามากนะครับมาเรื่อยๆก็หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบผมขับหนึ่งร้อยสี่สิบอ่ะโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรช่วงล่างดีพวงมาลัยไว้ใจได้เพียงแต่สิ่งอำนวยความสะดวกนี่มันไม่ไม่ได้มีมาครบถ้วน อย่างที่เราต้องการก็ต้องไปเติมไปแต่งนะแต่ฟังก์ชันพื้นฐานที่เขาให้มาเนี่ยมันพอแล้วล่ะเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านที่ต้องการรถสำหรับการใช้งานนะไม่เน้นหรูหราแต่เน้นใช้งานได้จริงประหยัดน้ำมันขั้นเทพบำรุงรักษาต่ำมากๆแต่คุณต้องละทิ้งในเรื่องของความหรูหราคุณต้องละทิ้งในเรื่องของความสะดวกสบายภายในรถ ช่วงล่างไม่ได้นุ่มนวลมากเนี่ยเราวิ่งผ่านทุกอย่างกุกกักกุกกักกุกกักหมดแหละแต่ว่ามันไปได้ไหมมันไปได้มันใช้งานได้ไหมมันใช้งานได้ดีมันคุ้มค่ากับเงินของคุณที่เสียแหละในมุมมองของผม นะครับ ลองดูครับว่าไปต่อรองกับราคาขายเขาได้หรือเปล่า เพราะ สี่แสน กว่าบาทเนี่ยในส่วนตัวนะ ผมว่าถ้าลดลงมาอีกสัก สองสามหมื่น บาทเนี่ยเหลือให้เหลือสัก สี่แสน หรือว่า สามแสน ปลายๆเนี่ยผมว่ารถคันนี้โคตรน่าใช้เลย แต่พอมันเป็น สี่แสนสาม นั่นเนี่ยผมก็เลยแบบแอบแพงไปหน่อยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมมองส่วนตัวนะ ผมว่าแอบแพงไปหน่อย เนี่ยดูวงลงวงเลี้ยว ดีอะ ติดหนักไปนิดนึงแต่ก็โอเคครับแลกกับช่วงล่างที่ดีมากๆช่วงล่างดีกว่าเครื่องอีกเครื่องมันกดแล้วมันยังไม่ค่อยมาแต่ก็เข้าใจได้ว่ารถขนาดนี้ไม่ได้เน้นซิ่งชอบอะคือบอกตามตรงว่าชอบรถคันนี้นะครับ ไม่คิดอะไรมากนะเอาไว้ใช้งานนะครับขับในเมืองโหไปทำงาน ในเมืองเนี่ยเหลือๆนะครับที่จอดรถก็ง่ายดูดิมันเล็กแค่นี้มันมุดตรงไหนมันแปะตรงไหนมันได้หมดนะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของ สถานที่จอดรถที่มันไกลๆนะครับ แค่นี้มันก็ พอเพียงละ และในช่วงนี้ด้วยดีโควิดอย่างนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ เราจะไปหวือหวาฟู่ฟ้ามากมายก็น่ากลัวไปหน่อยนะ เอาแบบพอดีพอดีเราดีกว่านะครับ Suzuki Celerio นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ ส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างจะ ชอบเขานะค่อนข้างที่จะประทับใจกับเขาอยู่เหมือนกัน กับ Suzuki Celerio คันนี้ครับแล้ววันนี้ครับ autolifethailand.tv นะครับแล้วผมนิธิ ท้วมประถมนะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาในการรับชมนะครับวันนี้เรามากันแบบง่ายๆเรามากันแบบ สบายๆเป็นแบบกึ่ง vlog หน่อยๆนะครับในหลากหลายรูปแบบการนำเสนอนะครับเพราะรถคันนี้เราเคยพาท่านผู้ชมมาชมรอบคันไปแล้วนะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆดีเลยว่ารถคันนี้เป็นอย่างไรขับกันอย่างไร วันนี้เรามาขับกันยาวๆได้รับรู้แล้วว่า เขา เดินทางได้ นะแล้วเดินทางได้ดีด้วยไม่ใช่ว่ามาแบบเหนื่อยๆด้วยดีกว่ารถเล็กที่ผมคาดคิดไว้อีกนะครับเครื่องยนต์พันซีซีไม่มีปัญหาสำหรับเจ้า Celerio แล้วก็ไม่มีปัญหาสำหรับคุณแน่ๆครับกับการเดินทางไกลกับ Suzuki Celerio คันนี้ครับแล้ววันนี้ครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะที่สละเวลาในการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมนะครับท่านผู้ชมลองท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า Suzuki Celerio คันนี้ คอมเมนต์มาได้เลยครับแลกเปลี่ยนกันครับผมรอรับฟังคอมเมนต์ของท่านผู้ชมอยู่นะครับพร้อมที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทุกท่านครับวันนี้ผมขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ